อ่าครับผมก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมานะครับแนะนำการถอนเงิน อ่าจาก FaucetPay เข้า Bitkub นะครับก็คือ ตัวกระเป๋าตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมนะครับ เก็บเหรียญจากเว็บนี้นะครับ ผมถอนออกไปแล้วนะครับ เข้า FaucetPay อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้ามาในอยู่ในนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินจาก อ่า FaucetPay เข้า Bitkub ของเรานะครับผม ก็มาที่ตรงนี้เลยครับ การถอนเงินนะครับอ่ามันจะมีรายละเอียดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแปลภาษาให้ดูนะครับ ตรงนี้จะถอนเข้าแบบปกติ สี่ ชั่วโมงนะครับ ค่าธรรมเนียมจะน้อยหน่อยนะครับ ส่วนการถอนเข้า ห้า นาทีเนี่ย ค่าธรรมเนียมก็จะสูงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะถอน แอล ที ซี นะครับผม Litecoin นะครับ ผมจะถอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ดูค่าถอนครับ ค่าถอนอย่างมหาโหดเลยครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อ่า เยอะนะครับ อ่า ค่าถอนเยอะนะครับ แล้วคุณจะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อันนี้คือถอนเข้าเลยนะครับ ภายใน ห้า นาทีนะครับ อ่า ถ้าผมจะรอ สี่ ชั่วโมงล่ะ ผมไม่รีบอ่ะ เออ ผมไม่รีบอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์แหละ ศูนย์เก้า ศูนย์ เก้าแปด นะครับ ค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับ คือต่างกันมากเลยนะครับ ดูดิ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า อันนี้จะ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้า นะครับ ซึ่ง อ่า เราจะลดไปได้เยอะเลยนะครับ เราจะลดไปได้ตั้ง สองหมื่น เนี่ยนะครับ สองหมื่น เหรียญนะครับ อ่า เราก็จะได้รับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตามจำนวนเหมือนเดิมนะครับ อ่า เราจะถอนอยู่ที่นี่นะครับ ค่าธรรมเนียมแค่ ห้าพัน เองนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้จะเข้าเลย คือมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเข้าเลยนะครับผม แต่ว่าค่าธรรมเนียมมันโหดเกินไปนะครับผม อ่า ผมก็จะรอ สี่ ชั่วโมงนะครับ เข้าแน่นอนนะครับ นี่ดูประวัติการถอนของผมนะครับ ผมถอนบิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์ไป อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับผม แล้วก็ถอนไลท์คอยน์ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาถอนเข้า กระเป๋า Bitkub ของเราเลยนะครับ ผมก็ มาที่เงินของฉันนะครับ มาเอากระเป๋า Bitkub นะครับ อ่า มาเอากระเป๋า Litecoin นะครับ ซึ่ง ตอนแรกอ่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะถอนนะมันจะให้เราลิงก์นะครับ อ่า ถ้าของเพื่อนๆยังไม่ขึ้นนะครับ กดไปที่คำว่าลิงก์นะครับผม อ่า แล้วก็มาเลือกนะครับ Litecoin จากนั้นเราก็ใส่ ที่อยู่นะครับ เนี่ย ที่อยู่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ เออ ให้มันจำได้ว่ามันเป็น Litecoin อ่ะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะแปลภาษากลับนะครับผม โอเค เลือก Litecoin นะครับ ผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ ผมก็จะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับผมโอเคถอนเลยครับ อ่านี่นะครับมันจะบอกว่าอ่า เราได้บันทึกคำขอการถอนเงินของคุณแล้วแล้วจะประมวลผลใน สิบสอง ชั่วโมงก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงครับเข้านะครับอ่านี่ครับที่ที่ผมถอนนะครับนี่ อ่าโอเคครับผมก็เงินจะเข้าไปที่กระเป๋า Bitkub ของเรานะครับกระเป๋านี้เลยนะครับ ก็ รอกันหน่อยครับเข้าแน่นอนนะครับแค่อ่า อ่ารอรอมันหน่อยครับรอมันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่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 ตัดคลิปนะครับผมจะหยุดคลิปเลยเพราะว่ารอสี่ชั่วโมงเลยครับนะแต่ว่าเข้าแน่นอนครับผมเข้าแน่นอนนะครับโอเคครับใครสงสัยตรงไหนนะครับผมแนะนำนะครับนี่หาเงินง่ายๆนะครับนั่งทำแป๊บเดียวผมได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม